สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูเสาวคนศิริพักษ์หรือคุณ Kru Tookta นะคะวันนี้จะพานักเรียนมาเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่อง โจทย์ปัญหาการบวก ลบคูณหารระคนตอนที่ 2 นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะในตอนที่ 1 นะคะฉะนั้นเรามาฝึกวิเคราะห์โจทย์นะคะในตอนที่ 2 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะตลาดและโรงเรียนอยู่ห่างกัน4เศษ3ส่วน8กิโลเมตร บ้านของนิวอยู่ระหว่างตลาดกับโรงเรียนและอยู่ห่างจากตลาด1เศษ7ส่วน10กิโลเมตรในแต่ละวันนิวต้องเดินทางไปกลับค่ะไปและกลับนะคะจากบ้านสู่โรงเรียนนะคะจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรนะคะข้อนี้นะคะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 62 นะคะ วิธีการทำนะคะตลาดและโรงเรียนอยู่ห่างกัน4เศษ3ส่วน8นะคะส่วนบ้านของนิวเนี่ยอยู่ห่างจากตลาด1เศษ7ส่วน10นะคะขั้นตอนแรกเอาไปทำไมคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเอาไปลบนะคะนั่นคือ4เศษ3ส่วน8นะคะลบกับ1เศษ7ส่วน10นะคะ แล้วค่อยไปและกลับอะค่ะไปและกลับก็คือไปคูณ2นะคะก็คือ2เที่ยวอะค่ะขาไปแล้วก็ขากลับนะคะต่อไปเราก็มาคิดในวงเล็บนะคะเนื่องจากเป็นเครื่องหมายลบนะคะมันเป็นจำนวนคละเราก็ทำให้เป็นเศษเกินได้เลยนะคะก็คือ4คูณ8แล้วก็ไปบวก3นะคะ4คูณ8 8 4เป็น32นะคะบวกอีก3เป็น35ค่ะก็จะเป็น35ส่วน8ค่ะลบกับ1คูณ10ได้10ค่ะบวก7ก็จะเป็น17ส่วน10นะคะทีนี้มันเป็นเครื่องหมายลบอะค่ะเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะเราสามารถหาคอลนอหรือตารางการคูณก็ได้นะคะ8กับ10มันเป็นเลขคู่หารอะไรดีคะหาร2นะคะได้4ค่ะได้5ค่ะเพราะ10หาร2นะคะต่อไปมันหารต่อไม่ได้แล้วนะคะก็คูณค่ะ4คูณ2 2คูณ4เป็น8 8คูณ5เป็น40นะคะนั่นคือเราต้องทำเนี่ยค่ะ2จำนวนนี้ให้ส่วนเป็น40นะคะก็คือฝั่งนี้คูณ8คูณอะไรได้40ค่ะก็คือคูณ5นะคะ ข้างหลังนะคะ คูณอะไรได้40ค่ะก็คือคูณ4ค่ะต่อไปเราก็เริ่มคูณเลยค่ะ35นะคะคูณกับ5ค่ะก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 175นะคะส่วนเป็น40นะคะต่อไป17คูณ4ล่ะคะ17คูณ4ได้68นะคะทีนี้ส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถนำเศษลบกันได้เลยนะคะก็คือ175ลบกับ68นะคะก็จะได้เป็น107ส่วน40นะคะอันนี้คือขั้นตอนที่1นะคะวิธีการหาคำตอบขั้นตอนที่1เป็นเครื่องหมายลบนะคะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันค่ะต่อไปนะคะนอกวงเล็บเรายังไม่ได้คำนวณเลยค่ะขั้นตอนที่2ก็เอามาคูณ2ค่ะ ต่อไปถ้าเป็นเครื่องหมายคูณง่ายๆค่ะเพราะว่าเราสามารถตัดทอนได้เลยคือหาจำนวนนับมาหารทั้งเศษและส่วนได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ40นะคะหารกับ2ได้ค่ะตรงนี้เหลือ1ค่ะตรงนี้เหลือ20ค่ะ107ส่วน20นะคะ ทีนี้มันเป็นเศษเกินค่ะเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็คือเอา107ตั้งแล้วก็หารกับ20นะคะฉะนั้นก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะเป็น5ใช่ไหมคะพอ5คูณ20ได้เท่าไหร่คะได้100นะคะแสดงว่าเศษเท่าไหร่คะ100ลบ100 107ลบ100ก็จะเหลือเศษ7ค่ะนี่คือคำตอบข้อนี้ค่ะก็คือ5เศษ7ส่วน20กิโลเมตรนะคะวิธีการคิดคำตอบของข้อนี้นะคะนักเรียนลองฝึกคิดนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่2ค่ะแม่ค้ามีกระเทียมดองนะคะ21เศษ3ส่วน5กิโลกรัมค่ะ แบ่งใส่ถุงถุงละเศษ3ส่วน5กิโลกรัมนะคะแล้วก็ไปขายค่ะถุงละ50บาทค่ะ ถ้าแม่ค้าขายกระเทียมดองหมดจะได้เงินกี่บาทนะคะขั้นตอนแรกนะคะโจทย์เขาถามว่าจะได้เงินกี่บาทนะคะเขาขายถุงละ50นะคะขั้นตอนแรกนะคะก็คือทำไมคะ21เศษ3ส่วน5เอาไปแบ่งใส่ถุงถุงละเท่าๆกันนะคะก็คือเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายหารนะคะหาร3ส่วน5ค่ะแล้วค่อยเอาไปทำไมคะเอาไปคูณกับ50นะคะถึงจะรู้ว่า ได้เงินกี่บาทนะคะต่อไปมันเป็นจำนวนคละค่ะเราก็ทำให้เป็นเศษเกินได้เลยก็คือ21คูณ5แล้วไปบวก3ค่ะก็จะได้เท่าไหร่คะ108ส่วน5นะคะต่อไปเครื่องหมายหารค่ะก็เปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะตามเพลงที่ให้ฝึกร้องเลยนะคะเนื่องจากเราต้องทำส่วนกลับอะค่ะกลับจากเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษนะคะ ต่อไปตัดทอนค่ะเหลือ1ค่ะเครื่องหมายคูณตัดทอนได้เลยค่ะ108หาร3ได้ไหมคะ ได้นะคะ3เหลือ1ค่ะตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ36นะคะดังนั้นก็แสดงว่าเขาแบ่งได้36ถุงค่ะต่อไปแล้วก็36ไปคูณกับ50ค่ะเพราะถุงหนึ่งได้50บาทนะคะ36คูณ50ก็จะรู้คำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่คะ 1,800 บาทนะคะคือคำตอบของข้อนี้ค่ะ เนี่ยค่ะวิธีการคิดนะคะการคำนวณ2ขั้นตอนนะคะต่อไปนะคะเรามาฝึกวิเคราะห์โจทย์นะคะแล้วก็แสดงวิธีทำนะคะในแบบฝึกหัดค่ะหน้า 59 ข้อ 4 นะคะ เด็กๆฝึกหาคำตอบด้วยตนเองนะคะ ต่อไปหน้า 59 ข้อ 4 นะคะ เขาบอกว่าน้อยซื้อปลากระพง1เศษ2ส่วน5กิโลกรัม ซื้อหมึกมากกว่า ปลากระพงนะคะ เศษ1ส่วน2กิโลกรัม ซื้อหอยแครงน้อยกว่าหมึก เศษ1ส่วน4กิโลกรัมนะคะ แล้วซื้อน้อยเนี่ยซื้อหอยแครงกี่กิโลกรัมนะคะ สิ่งที่รู้แล้วก็คือรู้ว่าซื้อปลากระพงใช่ไหมคะ1เศษ2ส่วน5นะคะ ส่วนหมึกรู้ยังคะ ยังไม่รู้นะคะว่าเพราะว่าเขาซื้อหมึกมากกว่าปลากระพงค่ะ นะคะ และหอยแครงก็ยังไม่รู้ค่ะ ซื้อหอยแครงน้อยกว่าหมึกนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ เขียนเป็นบาร์โมเดลได้ว่านะคะมี3อย่างนะคะที่เขาซื้อมานะคะ อันนี้คือส่วนที่หมึกนะคะมากกว่าปลากระพงค่ะ อันนี้คือส่วนที่มากกว่านะคะ ส่วนที่มากกว่าปลากระพงอยู่เศษ1ส่วน2กิโลกรัมนะคะ ต่อไปหอยแครงเขาทำไมคะหอยแครง อันนี้ก็คือน้อยกว่าหมึกไงคะ หอยแครงนะคะ แท่งเนี้ยค่ะ อันนี้คือหอยแครงนะคะ น้อยกว่าหมึกนะคะ เศษ1ส่วน4กิโลกรัมค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ ทีนี้วิธีการทำนะคะ วิธีการทำคำนวณยังไงคะ ก็คือ1เศษ2ส่วน5นะคะ ปลากระพงค่ะ แล้วก็ซื้อหมึกอะค่ะ มากกว่าปลากระพงอีกนะคะ แสดงว่าเอาไปทำไมคะ เอาไปบวกค่ะ บวกกับเศษ1ส่วน2ค่ะ ต่อไปซื้อหอยแครงน้อยกว่าหมึกค่ะ เอาไปทำไมคะ เอาไป ลบกับเศษ1ส่วน4นะคะ นี่คือวิธีการคำนวณของข้อนี้นะคะ เนี่ยค่ะประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะ เด็กๆก็ฝึกคิดคำนวณนะคะ โดยแสดงวิธีทำนะคะ เนื่องจากเราเรียนโจทย์ปัญหานะคะ อันนี้คือวิธีการคิดนะคะ ต่อไปค่ะ มาที่วิธีการทำนะคะ ก็คือหาคำตอบนั่นเองนะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะ ซื้อปลากระพงนะคะ1เศษ2ส่วน5ทำไมใช่ไหมคะ ต่อไปมันเป็นจำนวนคละค่ะ เราก็ทำให้เป็นเศษเกินคือ1คูณ5แล้วไปบวก2ค่ะ ส่วนเท่าเดิมนะคะ ก็คือ7กิโลกรัมนะคะ ต่อไปบรรทัดที่2ก็ตามโจทย์เลยค่ะ ก็คือซื้อหมึกมากกว่าปลากระพงเท่าไหร่คะ เศษ1ส่วน2กิโลกรัมถูกไหมคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปหาอะไรดีคะ หาหมึกนะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้ถูกไหมคะต่อไปเราก็หาว่าน้อยเนี่ยซื้อหมึกเท่าใดนะคะวิธีการทำขั้นตอนแรกคือเอาไปทำไมคะเอาไปบวกนะคะเราก็เอาเศษ7/5นะคะเอาเศษเกินมาคำนวณได้เลยเพราะว่าเราแปลงไว้แล้วนะคะตั้งแต่บรรทัดที่1ค่ะแล้วก็ไปบวกกับเศษ1/2นะคะอย่าลืมนะคะวิธีการบวกต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วจึงเอาเศษมาบวกกันนะคะข้อนี้นะคะสมมุติว่าได้ A กิโลกรัมเด็กๆฝึกหาคำตอบเองนะคะฝึกหาคำตอบเองค่ะ A นี่คือใส่จำนวนที่หนูคำนวณได้นะคะคำนวณได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะสมมติว่าตัวแปรนะคะตัวแปรคือ A นะคะตัวแปรก็คือตัวไม่ทราบค่านะคะซึ่งให้เด็กๆคำนวณเองนะคะต่อไปขั้นตอนต่อไปเมื่อรู้หมึกแล้วค่ะว่าได้ A กิโลกรัมนะคะไม่ใช่ตอบ A นะคะฉะนั้นหนูต้องใส่ตัวเลขนะคะแล้วก็หาขั้นตอนต่อไปนะคะทีนี้โจทย์เขาบอกว่าเขาซื้อหอยแครงนะคะน้อยกว่าหมึกอันนี้ตามโจทย์เลยค่ะหอยแครงน้อยกว่าหมึกก็คือเศษ1/4กิโลกรัมถูกไหมคะ นะคะต่อไปอยากรู้ว่าซื้อหอยแครงเท่าใดนะคะต่อไปขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่2อะค่ะเพราะมันมี2ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปคือเอาใครตั้งคะ ก็คือเอาจำนวน A ค่ะเป็นตัวตั้งนะคะ ขั้นตอนที่2คิดยังไงคะก็คือเครื่องหมายลบใช่ไหมคะเพราะว่าหอยแครงน้อยกว่าหมึกนะคะลบกับ อะไรคะ เศษ1/4นะคะเนี่ยค่ะเอามาจากท่อนนี้นะคะถึงจะเจอคำตอบข้อนี้นะคะสมมติว่าได้ B ค่ะกิโลกรัมนะคะเนี่ยค่ะก็ฝึกคิดคำนวณนะคะอย่าลืมนะคะเป็นเครื่องหมายบวกกับลบให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะพอได้เท่าไหร่แล้วนะคะเราก็มาตอบในบรรทัดสุดท้ายนะคะว่าได้กี่กิโลกรัมนะคะ เนี่ยค่ะวิธีการ วิเคราะห์โจทย์นะคะแล้วก็แก้โจทย์ปัญหานะคะอย่าลืมนะคะฝึกหาคำตอบด้วยตนเองนะคะไม่ใช่ตอบ A หรือ B นะคะฉะนั้นได้คำตอบเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปนะคะตรงนี้นะคะเขียนลงไปนะคะจากนั้นนะคะได้ A เท่าไหร่ก็นำ A มาลบกับเศษ1/4ค่ะถึงจะรู้ว่าหอยแครงเนี่ยเขาซื้อมาเท่าไหร่นะคะต่อไปค่ะไปฝึกวิเคราะห์โจทย์ข้อต่อไปเลยนะคะอันนี้ข้อ4นะคะหน้า59ต่อไปก็จะเป็นข้อ5หน้า60นะคะข้อ5หน้า60ค่ะข้อนี้นะคะเขาใช้ริบบิ้นผูกของขวัญ8กล่องค่ะกล่องละเศษ3/5นะคะเมตรค่ะผูกทั้งหมด8กล่องนะคะ นะคะเสร็จแล้วก็อยากรู้ว่าเดิมค่ะเดิมนะคะมีริบบิ้นยาวเท่าใดนะคะเดิมนะคะก็คือก่อนที่เขาจะนำมาใช้อะค่ะเนี่ยค่ะเขาเหลืออยู่เท่านี้นะคะแต่โจทย์เขาไม่ได้ถามว่าแล้วเหลือยังไงนะคะแต่เขาถามว่าเดิมมีอยู่เท่าใดนะคะฉะนั้นก็คือทำยังไงคะข้อนี้ ขั้นตอนแรกนะคะเขาห่อของขวัญ8กล่องถูกไหมคะแต่กล่องละเศษ3/5ค่ะเราต้องหาก่อนว่า8กล่องเนี่ยใช้ความยาวเท่าใดนะคะก็คือ8ไปทำไมคะ คูณกับเศษ3/5ค่ะ จากนั้นนะคะเขาถามว่าเดิมค่ะแล้วเหลืออยู่เท่านี้นะคะ4เศษ1ส่วน2เขาอยากรู้ว่าเดิมเนี่ยมีอยู่เท่าใดเอาไปทำไมคะเดิม ก็คือเอาไปบวกนั่นเองนะคะบวกค่ะ4เศษ1ส่วน2นะคะ ต่อไปอันนี้นะคะอันนี้ก็คือความยาวของริบบิ้นค่ะชัดไหมคะไม่ค่อยชัดเนาะ นะคะ ความยาวริบบิ้นนะคะ อันนี้ก็คือกล่องหนึ่งนะคะใช้ไปเท่าไหร่คะเศษ3/5เศษ3/5เมตรนะคะ1กล่อง แต่ละกล่อง ใช้ไปเศษ3/5เมตรค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คือวิธีการวิเคราะห์โจทย์นะคะเดี๋ยวเราจะไปฝึกวิธีทำนะคะ ตามนี้นะคะก็คือห่อของขวัญทั้งหมด8กล่องค่ะนะคะ8กล่องนะคะแล้วก็อันนี้คือส่วนที่เหลือค่ะก็คือ4เศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะทีนี้อยากรู้ว่าเดิมมีอยู่เท่าใดนะคะก็คือนำ8กล่องเนี่ยค่ะกล่องละเศษ3/5นะคะ8คูณกับเศษ3/5ค่ะแล้วเขาอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้นะคะเดิมมีอยู่เท่าใดก็เลยเอาไปบวกค่ะ ต่อไปนะคะวิธีการทำค่ะ วิธีการทำนะคะเราก็ดูที่โจทย์เลยค่ะบรรทัดที่1นะคะก็มาจากโจทย์เลยค่ะใช้ผูกของขวัญทั้งหมด8กล่องนะคะ ต่อไปค่ะกล่องละ เท่าไหร่คะ เศษ3/5เมตรค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็มาหาความยาวนะคะของริบบิ้นที่ใช้ผูกของขวัญก่อนนะคะก็คือทั้งหมดนะคะว่า8กล่องใช้ความยาวเท่าใดนะคะก็คือ8ทำไมคะคูณกับเศษ3/5นะคะเด็กๆฝึกหาคำตอบนะคะเครื่องหมายคูณยิ่งง่ายเลยนะคะสามารถตัดทอนได้เลยนะคะสมมติว่าเป็นกอไก่เมตรนะคะสมมติว่าเราได้คำตอบเป็นกอไก่ ได้เท่าไหร่ก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ ไม่ใช่ตอบกอไก่นะคะต่อไปค่ะขั้นตอนต่อไปเหลือริบบิ้นนะคะอันนี้คือตามโจทย์เลยนะคะเขาก็จะเหลือริบบิ้นอยู่เท่าไหร่คะ4เศษ1ส่วน2เมตรใช่ไหมคะ นะคะ ต่อไปเราก็หาคำตอบได้เลย4 เศษ 1 ส่วน 2เท่ากับเท่าไหร่นะคะ4คูณ2เป็น8บวก1เป็น9ค่ะเนี่ยค่ะ ทำให้เป็นเศษเกินไว้เลยจะได้คำนวณง่ายนะคะต่อไปเขาถามว่าเดิมมีริบบิ้นอยู่เท่าใดนะคะเราก็ย้ายใครคะกอไก่อะค่ะสมมุติว่ากอไก่เราได้500ตรงนี้ก็เขียน500ค่ะกอไก่ได้8ตรงนี้ก็เขียน8นะคะก็คือนำกอไก่เนี่ยค่ะมาทำไมคะเดิมค่ะมาบวกนะคะกับเศษ9ส่วน2ค่ะถึงจะรู้ว่าข้อนี้ตอบอะไรนะคะอย่าลืมนะคะการบวกทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วจึงนำตัวเศษมาบวกกันนะคะเนี่ยค่ะค่อยๆฝึกทำไปและหาคำตอบด้วยตนเองนะคะได้แล้วได้เท่าไหร่ก็มาตอบได้เลยค่ะหน่วยเป็นเมตรนะคะเนี่ยค่ะวิธีการทำนะคะของข้อ5หน้า60นะคะเด็กๆฝึกทำแล้วก็ฝึกหาคำตอบด้วยตนเองนะคะอ่านโจทย์ไปด้วยนะคะวิเคราะห์โจทย์ไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะอีกข้อหนึ่งค่ะหน้า61ข้อ6นะคะทิปซื้อเห็ดหูหนูแห้งเศษ3ส่วน4กิโลกรัมนะคะกิโลกรัมละ420 บาททิปจ่ายเงินให้แม่ค้า500 บาทค่ะ500นะคะ1ฉบับทิปจะได้รับเงินทอนเท่าใดนะคะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้มีเลขอะไรด้วยคะ500ด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะให้เงินแม่ค้าไป500นะคะ ต่อไปค่ะเห็ดหูหนูแห้งนะคะเศษ3ส่วน4ค่ะ3ส่วนนะคะก็คือส่วนที่เขาทำไมคะซื้อมานะคะ3ส่วนนี้นะคะก็คือส่วนที่เขาซื้อมาค่ะเขาซื้อเท่านี้เขาไม่ได้ซื้อถึงกิโลนะคะ เขาซื้อเศษ3ส่วน4ค่ะก็คือมีอยู่4ส่วนนะคะซื้อมา3ส่วนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือ เห็ดหูหนูทั้งหมดนะคะ เห็ดหูหนูนะคะกิโลกรัมละเท่าไหร่นะคะ กิโลละ420 บาทค่ะ นะคะต่อไปแล้วก็มาคิดประโยคสัญลักษณ์ได้เลยค่ะ เขาจ่ายเงินไป500อะค่ะเขาอยากรู้ว่าได้รับเงินทอนเท่าใดเอาใครตั้งคะ จำนวนเงินค่ะตั้งก่อนนะคะแต่ขั้นตอนแรกเราต้องหาก่อนว่าเศษ3ส่วน4เนี่ยค่ะเป็นกี่บาทนะคะเขาถามเงินทอนค่ะก็คือเอาทำไมคะเศษ3ส่วน4ไปทำไมคะ คูณกับ420ค่ะเพราะว่ากิโลหนึ่ง420 บาทนะคะแต่เขาซื้อยังไม่ถึงกิโลเลยนะคะก็คือคูณค่ะหาในวงเล็บก่อนนะคะแล้วค่อยมาหานอกวงเล็บเพื่อที่จะได้รู้ตังทอนนะคะเงินทอนนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะนี่คือวิธีการคิดนะคะวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้นะคะ ต่อไปมาฝึกวิธีทำนะคะของข้อนี้ค่ะ ข้อ 6 หน้า 61 นะคะวิธีการทำเราก็เริ่มเลยค่ะตามโจทย์เลยเขาซื้อเห็ดหูหนูแห้งมาเท่าไหร่คะที่โจทย์3/4ใช่ไหมคะ กิโลกรัมค่ะ ต่อไป กิโลกรัมละ420 บาท นะคะ ต่อไปขั้นตอนแรกหาอะไรก่อนคะ หาจำนวนเงินนะคะ ที่ต้องจ่ายเนี่ยค่ะที่ต้องซื้อเห็ดหูหนูเนี่ยค่ะว่าเป็นเงินกี่บาทนะคะโดยทำยังไงคะเศษ3/4หาในวงเล็บก่อนนะคะคูณกับ420นะคะ หนูก็หาคำตอบเองนะคะเด็กๆก็หาคำตอบเองค่ะสมมติว่าได้ A ค่ะบาทนะคะ นะคะพอได้ขั้นตอนแรกแล้วคือ A นะคะต่อไปขั้นตอนต่อไปค่ะจ่ายเงินให้แม่ค้าเขาจ่ายเท่าไหร่ล่ะคะ500 บาทอันนี้คือเอามาจากโจทย์นะคะ ไม่ใช่ A นะคะ500 บาทเอามาจากโจทย์นะคะ ต่อไปจะได้รับเงินทอนทีนี้จะได้รับเงินทอนเอาใครตั้งคะขั้นตอนที่2แล้วค่ะก็คือ500ตั้งค่ะเพราะว่าจ่ายเงินไป500ถูกไหมคะได้รับเงินทอนค่ะไปทำไมคะ ลบกับ A ค่ะลบกับตัว A นะคะเราคำนวณได้เท่าไหร่ A ค่ะเราก็เอามาเขียนได้เลยนะคะเนี่ยค่ะจำนวนเนี้ยค่ะย้ายลงมาค่ะเนี่ยลบกับ A ค่ะถึงจะเจอคำตอบนะคะสมมุติว่าได้ B ค่ะนักเรียนคิดคำตอบเองนะคะเด็กๆคิดคำตอบเองเขียนหน่วยด้วยนะคะพูดเรื่องเงินหน่วยคือบาทค่ะนะคะแล้วเราค่อยมาตอบนะคะว่าได้เท่าไหร่แล้วก็กี่บาทนะคะพูดเรื่องเงินนะคะหน่วยเป็นบาทค่ะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบเป็นจำนวนนับแน่เลยใช่ไหมคะเพราะว่าเขาพูดเรื่องเงินใช่ไหมคะจะไม่ตอบเป็นเศษส่วนและฉะนั้นเวลาเราคำนวณได้เราต้องพิจารณาคำตอบด้วยนะคะว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมันถูกต้องเหมาะสมไหมนะคะเขาพูดเรื่องเงินก็ต้องตอบเป็นจำนวนนับนะคะค่ะเด็กๆอย่าลืมฝึกทำด้วยตนเองนะคะลองฝึกทำและฝึกคิดคำนวณนะคะใครคิดคำนวณบ่อยๆนะคะก็จะทำให้เกิดทักษะและความชำนาญนะคะฝากให้เด็กๆทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ3ข้อง่ายๆค่ะสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน